การเข้าใช้งาน ผู้ใช้ที่มีบัญชีอยู่แล้ว กดเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้ที่ไม่มีบัญชีกดลงทะเบียน การเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้สามารถเข้าสู่ระบบผ่านอีเมลที่ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน หรือผ่าน Facebook และ Google การลงทะเบียน ให้ผู้ใช้กรอกชื่อผู้ใช้ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านต้องมีความยาวอย่างน้อย 6 อักขระ และประกอบด้วยตัวเลขและตัวอักษร หรือลงทะเบียนผ่าน Facebook และ Google ในกรณีที่ผู้ใช้ลืมรหัสผ่าน ให้กดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ ให้ผู้ใช้กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน ระบบจะส่งเลข OTP ไปทางข้อความของผู้ใช้จำนวน 6 ตัว ให้ผู้ใช้นำมากรอก หากไม่ได้รับให้กดส่งรหัสอีกครั้ง ผู้ใช้ตั้งรหัสผ่านใหม่ รหัสต้องมีความยาวอย่างน้อย 6 อักขระ และประกอบด้วยตัวเลขและตัวอักษร ผู้ใช้กดเข้าสู่ระบบ กรอกอีเมล และรหัสผ่านที่ตั้งใหม่ การค้นหาผ่านสถานที่ ผู้ใช้กรอกตำแหน่งปัจจุบัน กรอกตำแหน่งที่ต้องการที่จะไป ผู้ใช้เลือกสีรถตามที่สะดวกแล้วกดเพิ่มเติม ผู้ใช้เลือกหมายเลขรถที่ต้องการที่จะติดตามตำแหน่ง เมื่อเลือกแล้วให้กดติดตามตำแหน่ง ระบบจะบอกเวลาที่รถจะมาถึงผู้ใช้โดยประมาณ ผู้ใช้สามารถยกเลิกการติดตาม หรือดูจำนวนผู้โดยสารได้ แอปพลิเคชันจะแจ้งเตือนบอกผู้ใช้เมื่อถึงป้ายที่ผู้ใช้ต้องลง เมื่อผู้ใช้กดใช่จะเดินทางสำเร็จ ผู้ใช้สามารถให้คะแนนคนขับได้ การใช้งานตำแหน่งป้าย ให้ผู้ใช้เลือกสีป้ายที่ต้องการทราบตำแหน่ง เมื่อกดเข้ามาจะมีแผนที่ให้ผู้ใช้สามารถเลื่อนดูได้ว่ามีป้ายที่ตำแหน่งไหนบ้าง การใช้งานเส้นทางรถแต่ละสี ให้ผู้ใช้เลือกสีรถที่ต้องการทราบเส้นทาง เมื่อกดเข้ามาจะมีแผนที่ให้ผู้ใช้เลื่อนดูว่ารถผ่านเส้นทางไหนบ้าง การใช้งานเส้นทางรถทั้งหมด เมื่อผู้ใช้กดเข้ามา ผู้ใช้สามารถเลื่อนดูเส้นทางรถทั้ง 7 สีได้ การใช้งานประวัติการเดินทาง เมื่อผู้ใช้กดเข้ามา ผู้ใช้สามารถดูประวัติเดินทางย้อนหลังได้ โดยกดที่ไอคอนปฏิทิน ผู้ใช้สามารถเลือกวันเดือนปีที่ต้องการจะดูได้ การแก้ไขข้อมูลส่วนตัวให้กดที่ตั้งค่า เมื่อผู้ใช้กดเข้ามาแล้วให้กดข้อมูลส่วนตัว ผู้ใช้กดแก้ไขข้อมูลส่วนตัว เมื่อผู้ใช้แก้ไขข้อมูลเสร็จสิ้น ให้กดบันทึก เมื่อผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้กดเปลี่ยนรหัสผ่าน เมื่อเข้ามาให้กรอกรหัสผ่านปัจจุบัน รหัสผ่านใหม่ ซึ่งรหัสผ่านต้องมีความยาวอย่างน้อย 6 อักขระ และประกอบด้วยตัวเลขและตัวอักษร การใช้งานกล่องข้อความ ผู้ใช้สามารถใช้งานฟังก์ชัน แชร์ตำแหน่ง ถ่ายภาพ อัดเสียง พิมพ์ข้อความได้ เมื่อผู้ใช้กดแชร์ตำแหน่ง จะขึ้นตำแหน่งที่ตั้ง เมื่อผู้ใช้กดแชร์ ก็จะเป็นการส่งตำแหน่งที่ตั้ง หากผู้ใช้ต้องการทราบข่าวสารต่างๆ ให้กดที่ประกาศ การแจ้งเตือน ผู้ใช้สามารถดูการแจ้งเตือนได้ และสามารถลบการแจ้งเตือนได้ บันทึกไว้ ผู้ใช้สามารถดูสถานที่ที่ผู้ใช้บันทึกไว้ได้ และสามารถลบได้ การลบบัญชีผู้ใช้ กดตั้งค่า เลือกข้อมูลส่วนตัว กดลบบัญชีผู้ใช้ กรอกรหัสผ่าน และกดลบบัญชี เมื่อผู้ใช้เกิดปัญหาให้กดความช่วยเหลือ แอปพลิเคชันจะบอกช่องทางการติดต่อ ให้ผู้ใช้สามารถติดต่อได้ดังนี้